อยู่ใน ไดดีอยู่ในโดเรมอน อยู่ในไดดี อยู่ในโดเรมอน ตัวอักษรก็ ไม่ดีเพราะพื้นมันกลมกลืนกับพื้นเห็นไหมมันไม่ชัด เนี่ยอย่างเงี้ยพอพื้นขาวก็จะดูดีหน่อยนึงเห็นไหมไอ้อย่างเงี้ยมันจะ ใช้ได้เริ่มใช้ได้กันแล้วตอนนี้มาเปลี่ยน
นะ ครู ให้เสียงเพลงอะคุณครูตั้งแต่แรก
ตอนนี้เราจะทำภาพให้มันมีเอฟเฟกต์เยอะๆใส่ในงานสุดท้ายเลยนะเอา video filter เอาเป็นฟองลอยเธอจะเอามาใส่อันไหนเธอก็ลากมาแล้วก็มาใส่เนี่ย ลากเอามาใส่ภาพที่ต้องการเข้าใจยัง เอามาลากทับซ้อนเลยเอาไอ้นี่มาหมุนตรงนี้ มา video filter นะมันจะมีเอฟเฟกต์หลายอย่าง
อย่างเงี้ยแหละพี่
นะเนี่ยตัวหนังสือไม่ดีนะครับ เมื่อกี้ฉากสุดท้ายเป็นฉากม่านจอไม่ใช่ไปดูในเครื่อง เห็นไหม ม่านที่คลี่ไปก็จะกลาย เป็นม่านหมุนไป อันนี้ใส่ video filter เข้าใจยัง มันมีอีก เรื่องหนึ่งเฟรมก็จะเป็น กรอบ นะเป็นกรอบแต่นี้ เนี่ยอย่างภาพเนี้ย มันโล้นๆเราก็เอากรอบมาใส่หน่อย เอากรอบมาใส่ก็ลากเหมือนเดิมไม่ยากเอามาใส่ นะ คือเราจะใส่ตรงไหนก็เอามาใส่ให้เสมอกับภาพ นะครับจะให้ยาวเท่าไหร่แล้วก็ลากไปจะให้สั้นให้ยาวได้ตามสะดวกแต่จะให้เต็มภาพเลยเราก็เอาภาพเลยแต่ว่าอยากจะเอาแค่ครึ่งเดียวเราก็เอาแค่ครึ่งเดียว เข้าใจตอนนี้ดูการเปลี่ยนแปลง จะใส่ฟิลเตอร์ด้วยก็ได้ video filter ก็ได้ใส่ video filter ด้วยเอานี่มาใส่เลยปุ๊บ นะดูการเปลี่ยนแปลงใส่ video filter ด้วยใส่เฟรมด้วยนะครับจากภาพธรรมดา ก็จะเปลี่ยนแปลงใหม่ เห็นไหม หน้าคนก็ เห็นยัง ไอ้นี่มันสั้นไปไม่เห็นเลยไม่เห็นเราก็ขยาย เดี๋ยวเปิดมาค่อยอัพโหลดอีกทีเพราะต้องไป save ไฟล์ก่อน ตอนนี้ ขึ้นไปหาครูรวมก่อนไป นะปิดคอม
Shutdown ด้วยเจ๊ shutdown แล้วเจ๊
แล้วก็จำงานของตัวเอง